สวัสดีค่ะ น้ำนิสสันเมกาจากสาขาวงสว่างนะคะ วันนี้คุณโจ้คุณรัตพลนะคะมารับรถนิสสันเทอร่าในราคา 1,519,000 บาท ตัวนี้จะมีค่าสี 12,000 บาทเนาะน้ำขออนุญาตถามคุณโจ้นิดนึงเหตุผลในการเลือกซื้อรถคันนี้ค่ะเทอร่า
ผมดูจากตัวของฟังก์ชันและ การใช้งานของตัวรถดูว่ารถตัวนี้มันคุ้มค่ากับตัวราคาที่เราเลือกไปครับ
เนาะแล้วก็ในเรื่องของพ่นดำที่คุณโจ้มองป๊าบเดียวเลยแล้วรู้สึกได้เลยว่าชอบคันนี้ตรงไหนบ้างคะ
ดูแล้วคือพวกกระจังหน้าล้อแม็กกระจังหน้า
กระจังหน้า
ล้อแม็กแล้วก็ตัวที่ทำเก็บในโลโก้อะไรต่างๆเนี่ยดูมันทำให้รถมีความเป็นสปอร์ตขึ้น
สปอร์ตขึ้นนะคะ
วัยรุ่นเลย
หลังคาด้วยไหมคะที่หลังคาด้วยแต่นี่คุณโจ้ทางนี้นิดนึงค่ะคุณโจ้รู้ไหมว่า
ราคาด้วยครับ
ถ้าเป็นของที่อื่นหรือแบรนด์อื่นอันนี้คือไม่ได้อะไรเนาะ เขาจะเหมือนแขนด้วนเลยคือจะพ่นมาแค่ตรงนี้แต่ของเราหนึ่งเดียวคุณโจ้ปาดเข้ามาตรงนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่มองไกลๆหรือเนี่ยมันมีความรู้สึกสปอร์ตมากๆถ้าเป็นในตรงนี้ปุ๊บมันด้วนอ่ะเราโค้งเบาเข้ามาตรงนี้ทีนี้มาพร้อมด้วยแม็กสี่ล้อ
ครับ ครับ
นะคะเราพ่นดำให้ทั้งหมดทุกจุดเลยทีนี้นอกจากในเรื่องของพ่นดำแล้วเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยคุณโจ้คิดว่ายังไงบ้างคะที่จะทำให้คุณโจ้กับครอบครัวเนี่ยปลอดภัย
คือในตัวของ ฟังก์ชันของตัวรถที่ให้มาเนี่ยโอเคแล้วแล้วส่วนของด้านในก็ยังมีจอ
มีจอ
มีจอให้ตัวเล็กผมนั่งดูโทรทัศน์ดูการ์ตูนอะไรเงี้ยฮะ
การ์ตูน แล้วก็ระบบความปลอดภัยครบเนาะ
ก็เลยว่า ใช่แล้วความปลอดภัยน่าครบแล้วก็น่าจะเหมาะกับครอบครัวเราครับผม
ใช่ค่ะนะคะก็หนึ่งเลยเขามีครอบครัวมีลูกสาวก็ดูหนังดูการ์ตูนแล้วก็ระบบ safety ต่างๆว่าจะเป็น
ใช่
lane departure ออกนอกเลนนะคะกล้องรอบคันหรือว่ากล้อง IRVM ทั้งหมดเพราะฉะนั้นในราคาที่คุ้มค่าในราคาที่น่ารักขนาดนี้ยังไงก็สอบถามข้อมูลกับทางน้ำนะคะได้จากเจอกันที่ไหนคุณโจ้
เจอใน YouTube ครับ
นะคะเจอกันที่ YouTube ของน้ำในนิสสันนอน้ำนะคะหรือโทรหาน้ำได้ 0879991449 น้ำนิสสันยินดีบริการค่ะสวัสดีค่ะ